สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมีแนวทางมาแบ่งปันนะคะ ในนามของอาจารย์สามารถนะคะ แล้วก็เป็นของกุฏิเฮี้ยนค่ะ FC กุฏิเฮี้ยนนะคะ เข้ามา 3 งวดติดนะคะ ตั้งแต่ 56 58 78 ค่ะ ครั้งล่าสุดเข้านะคะ FC ค่ะ แล้วก็วันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ อาจารย์ได้ทำพิธีแล้วนะคะ FC ทำพิธีแล้วนะคะ ได้มาเป็น 1 แล้วก็ 0 นะคะ FC ได้มาแค่นี้นะคะ 1 แล้วก็ 0 ก่อนค่ะ FC ยังไงก็ อันนี้ก็คือสายด่วนเลยนะคะ ด่วนของอาจารย์สามารถเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์สามารถแล้วก็แอดมนทการนะคะ ที่ได้แบ่งปันแนวทางของกุฏิเฮี้ยนนะคะ ค่ะ สำหรับให้แอดได้มาแบ่งปันกับ FC ค่ะ ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ แล้วก็ FC คะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการนำไปเป็นแนวทางค่ะ ขอให้โชคดีปังๆ ใน 16 ตุลาคม 68 นี้นะคะ